ครับไฟกระพริบแล้วถ่ายนะพี่ รอพี่รอ
ไม่ต้อง
ข้างล่างไม่ต้องข้างล่างไม่ต้อง
เราต้องถ่ายจากบนลงล่างถึงจะรู้ว่าเป็นไอ้นั่น
ตัวนี้อยู่ในขั้นตอนการร้อยนับเล้ง
ร้อยครับ หลับเล้งนะร้อยฟึบ แล้วก็ เข้า
เข้า
ล็อก
ไปก็ยืนประตู
ขั้นตอนต่อไปการยืนประตูนะครับผม
นะครับ
ไม่ใช่คนหล่อนะครับแต่ผมชอบคนสวย
<laughs>
ผมไม่ใช่คนหล่อผมชอบคนสวย ไม่เป็นไร
ผมไม่รอผมไม่อร่อยแต่ผมแซ่บ
ครับผมไม่หล่อครับ
ตกใจครับผ้าหล่นไปแล้วครับ
ผมชอบคนสวยครับ
โอ้โห เดินขึ้นมาก็หนาวแล้วครับ หนาวขา
ขั้นตอนต่อไปนะครับการโรยตัว3จังหวะนี่
นี่
สามจังหวะ ปึ๊บขั้นตอนหนึ่งครับ
ไปครับ
สองหนึ่งว้าม
ลงครับลงโดดโดด
ไป วู้ชู
โอ้โหลงเร็วมาก
ผมว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะสนุก
ครับถ่ายแล้ว
เราจะเริ่มสาธิตการถ่ายสาธิตการลงนะครับ
ครับ
การหลังลงก่อน มีการลอยเชือก มีอาจารย์ลุ่งเป็น
เป็น
ในแบบ
ในแบบ
เหนื่อยครับเพราะลงหลายที
แค่ขึ้นลงก็
แค่ลงก็เหนื่อยครับ
เหนื่อยตอนขึ้นลงครับ
เราจะเอา หลังลงนะครับ
หลังลงครับ
กับดูกันคล้องนะครับ
แล้วก็คล้องกับคาราบินเนอร์นะครับ
ดูกันคล้องครับ
โซ่ล็อก ครับ แล้วมือไม่ถนัด ไปจับเชือกครับ
ตอนหลังลงห้ามไม่เกี่ยว
เราอาจจะมีผู้สูงอายุมาด้วยนะครับ พอดีวันนี้เป็นวันชมรมผู้สูงอายุ พี่อันน่าลงไปทางนู้นพี่
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวส่งก่อนส่งหน้าก่อน
เขากำลังถ่ายวิดีโออยู่ ถ่ายทำครับ พร้อมแล้วครับ
คล้องครับนะ
นี่คือการเบรกนะครับ มือไม่ถนัดประคอง แล้วก็รายงานตัวนะครับ
ครับรายงานตัวครับ
ครับผมนายวรัญยูนะครับผมครับปลัดอำเภอสามพราน ขออนุญาต ลงจากที่สูงถึงที่ต่ำนะครับ ไม่รีบหลงนะครับฝนตกแล้วไปแล้วครับ
เชิญครับ เรียบร้อยครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับโอเคครับผู้สูงอายุ
ครับผม
เดี๋ยวไปที่ข้างล่างต้องไปข้างล่างก่อนค่อยรายงานต้องยังไม่รายงานตรงนี้
ผู้สูงอายุรุ่งเรือง อายุ53 ปี
เช็คก่อนครับเช็คอุปกรณ์ให้ดีนะครับนี่คือการเช็คอุปกรณ์นะครับ
ครั้งแรกที่ได้มาโรยตัวนะครับสั่งเสียทางบ้านไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ สินต่างๆคุณนายรับไป
หันหน้าครับหันหน้าครับหันหน้ากล้องครับนี่กำลังถ่ายอยู่นะครับ
ครับ ดีใจครับที่ได้มาเข้าฝึกอบรมครั้งนี้นะครับ
ดีใจนะครับ
หวังว่าท่านที่ได้เห็นคลิปแล้ว คงจะ
ครับรายงานตัวครับรายงานตัว
ยังสิครับ
เรียบร้อยยังครับ
ทำไมอะครับ
มือครับ
ทำไมเขาไม่ไปอะครับ
มือขวาครับมือขวาประคองเชือกไว้ดีครับ
ครับ ทำไมเขาไม่ไปอะครับ
เอาครับเอ็นตัวครับเอ็นตัวครับเอ็นตัวครับรายงานตัวครับรายงานตัวครับ
ก็ผมนายรุ่งเรืองลิ้มเจริญนะครับ
ครับผม
เข้าสาธิตผู้สูงอายุ <laughs> ดีใจครับ
ดีใจนะครับ
ไปแล้วครับ
เชิญครับ
ว้าวโช โย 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 โย
โอเคครับ